สวัสดีครับพี่น้องชาวกระป๋อวาไรตี้ครับคลิปชี้เป้ารถเก่าวันนี้ครับเราก็มีรถกระป๋อนะมาชี้เป้านะครับคันนี้เป็น รถกระบะนะครับนะ Daihatsu S38 ครับ รายละเอียดคันนี้เจ้าของลงว่าขับใช้งานได้ปกตินะครับระบบน้ำมันล้วนครับเครื่องดีครับคัสซีสวยนะครับแล้วก็ ไฟออกทุกจุดครับเอกสารพร้อมโอนภาษีเต็มครับคันนี้ผู้ขายตั้งราคาไว้ที่ 79,000 บาทนะครับรถอยู่หนองคายใครสนใจก็สามารถติดต่อไปได้นะครับนะผมทิ้งลิ้งก์ Facebook เจ้าของรถไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับ แล้วก็ยังไงแนะนำให้ไปดูเอกสาร กัน ชัดๆอีกทีนะครับเพราะว่าอันนี้ส่วนตัวเนี่ยผมไม่ได้เป็นเจ้าของรถนะครับคือเขามาโพสต์ไว้ในกลุ่มแล้วผมก็มาช่วยแชร์ให้แต่ส่วนเรื่อง รายละเอียดเอกสารยังไงเนี่ยก็ลองเช็คกับเจ้าของรถกันดูอีกทีด้วยนะเผื่อ ตรงไม่ตรงอะไรยังไงเนี่ยก็จะได้ ดูให้ชัดเจนนะครับเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวผิดพลาดแล้วก็จะเสียใจทีหลังนะครับอันนี้ผม ลงตามที่เขาลงรายละเอียดไว้ในกลุ่มนะครับเพราะว่า มีเพื่อนๆหลายคนถามเข้ามานะครับแล้วก็ลักษณะการใช้งานของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันบางคนก็รับได้บางคนเนี่ย ไม่ได้ต้องการรถที่จะเอามาใช้ บนทางหลวงอะไรต่างๆนะก็ เอาไว้วิ่งในสวนนะครับเอาไว้วิ่งในโรงงานต่างๆก็ อาจจะไม่ได้ยึดติดกับเรื่องเอกสารเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดคนเนี่ย ที่อยากจะได้เอาไว้วิ่งขายของตามที่ต่างๆสถานที่ต่างๆเนี่ยก็ลองดูเรื่องเอกสารด้วยนะครับว่ามันถูกต้องชัดเจนไหมเลขเครื่อง เลขรถนะครับนะเอกสารนะครับประเภทของรถเนี่ยว่ามันตรงไหมอะไรประมาณนี้นะก็สรุปสุดท้ายก็ลองเข้าไปคุยกับเจ้าของรถแล้วก็เช็คอะไรให้เรียบร้อยด้วยครับทางช่องเจอก็นำมาชี้เป้าให้สำหรับใครที่อยากจะได้รถกระป๋อนะครับโอเคแล้วคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถเข้ามาใหม่ท่านจะได้ไม่พลาดผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ